The world has tried to forget my existence. Time to remind them why they fear. Let the screams begin. Death is salvation. Bow before your damnation. Forfeit your soul. I have bent the realm of the dead to my will. This world shall be next.
Ayo what's up สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการรีวิวสกินของ Mordekaiser นะครับ อย่าง OLD GOD Mordekaiser นะครับ ตามที่สัญญากันไว้ท้ายคลิปที่แล้วนะครับ แต่สกินนี้นะผมไม่ได้ซื้อนะ ก็จะเป็นการยืม ไอ ดี ของ Miko Fox Channel มารีวิวนะครับ ก็คือเขาให้ยืม ไอ ดี มารีวิวแหละ ก็ขอบคุณมาในที่นี้ด้วยนะครับ รวมถึงโฮเว่นมอร์กาน่าเขาก็ซื้อมา ก็ให้ยืมมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก็มอร์กาน่านี่พูดไม่ได้ว่าจะทำคลิปหรือเปล่า เพราะว่าไอ้รอบที่แล้วผมสุ่มสกินไปยังไม่ได้ทำคลิปเลย คือลืมไปแล้วนะ ฝั่งลืมไปแล้ว ก็ตอนนี้จะเป็น Mordekaiser top lane นะครับ หลังจากคลิปแล้วเราเล่นเป็น jungle แล้วนะ ก็ชนเลนกับวลาดิเมียร์ มันก็จะยากตรงที่แม่งวิ่งเร็วชิบเป่งส่วนเราก็วิ่งช้าชิบหายนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะลำบากหน่อย แล้วกูรู้สึกว่ากูจะตายนะจังหวะนี้ เพราะที่ผมพูดเปิดคลิปเนี่ย แล้วเวลาพูดแพร่มๆเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เสมอ ทุกคลิปเลยมั้ง กูจะตายผมโง่ๆตลอดเพราะว่าเน้นพูดไง ไม่เป็นไร เราสู้ยากเราก็รอลาคลิปอย่างเดียวนะ ไม่ต้องรีบ แต่ว่าถ้าจับมือได้ก็จับอย่างนี้ อ๋อมุดบอกทำไม ดักทุบปงเข้าไป อ้าวอ้าวยังไง พูดไม่ได้ก็เรียกเพื่อนมาช่วยนะ ผมว่ามันยากอยู่แล้วเจอกับวลาดิเมียร์เนี่ยมันวิ่งเร็วมากแล้วตัวเราค่อนข้างจะต้มเตี้ยมนะ เพราะฉะนั้นก็รอวูคอมาแก๊งนะมาจริง ปงไปหนึ่งทีก่อน เฮ้ยเอ้ย แต่เหมือนจะไหวอันเนี้ย อาจจะไม่ต้องพึ่งเพื่อน อาจจะพึ่งแค่ตัวเอง บอกตัวเอง ปงเข้าไป เชี่ย รอดได้ยังไงพี่ชาย แต่มันห้าวมากนะ รอจับมืออีกรอบน่าจะได้คิวกันนะ เสียงยังแปลกๆอยู่นะ พอดีว่า โอ้โห ยังไม่ได้หายไข้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ตรงนี้ดิ โอ้โห เชี่ย ไม่เป็นไรวูคองเก็บงาน ไม่ตายเราได้ยังไงวะ เอา เอาเกวนมา เอ้าผมไม่ได้กลัว ผมบอกเลย ผมจะหันไปทุบคลิปโชว์ โชว์ความเข้มแข็ง เฮ้ย มันไม่ดูท่าวาร์ปไม่ดีกว่า ท่าวาร์ปเป็นไง เชี่ย มันมีแอนิเมชันเดินวะ แล้วกำลูก ลูกอะไรกลมๆ เชี่ยเท่จัด กูระเบื่อหน้าแม่งจริงๆแล้ว คือแบบ มันก็ทันอยู่อะเนี่ย ห้ามอย่างเงี้ย ปงเนี่ย มันก็ทันอยู่ แต่มันหลบไม่ค่อย ไม่ค่อยเก่งหรือว่าเรา skill แม่นวะ นี่ผมแม่งเวทแล้ว แล้วมันกวนตีนอะ วลาดิเมียร์ มันต้องเป็นบราซิลอย่างเดียวเลยวะ จุดเด่นที่เขาให้จุดเด่นของ Mordekaiser เนี่ย ตอนที่มีสกินก็คือ Ultimate Skill นะครับ ก็จะดูว่า Ultimate Skill สกินเนี้ยมันจะขนาดไหนเชียว แต่ต้องรอมันออกนอกระยะป้อมสักนิดนึงนะ จะได้ขอบขอบอะเราเล่นได้ อย่างนี้ อ้าว เข้าบ้าน แต่มันปิดฟิล์มหน้าป้อมนะเพื่อน มันจะรอดยากหรือเปล่า เชื่อแต่น่าจะหมดวงก่อน ไม่เป็นไร รอดักทุบ อืมแม่นจริงๆ ผมเล่นมา สองสามเกมผมรู้สึกว่าเริ่ม shake hand แม่นขึ้นนะครับไอ้ skill เออมันชื่อ Dead Hand นะวะนั่นของสเวนไม่ใช่เหรอ skill มือผมรู้สึกว่าผมใช้แม่นขึ้นมากๆเล่นบ่อยแล้วมันค่อนข้างจะคล่องนะครับ จริงๆตัวนี้มันไม่ค่อยได้เก่งอะไรมากแล้วก็อุ้ยอัดเกวนก็ยังจะมานะ อ้าวงี้ก็โดนดิเอาไปกินคนเดียว เฮ้ยแล้วทำไมมันลอยอย่างนั้นวะเชี่ย เฮ้ย เชี่ยมันลอยอย่างนั้นอ่ะหรือมันโดนยาโอ ulti อยู่เหรอ ไม่เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนเหมือน เหมือนตอนที่แม็กวิ่งหนีเวกหน้าที่เปิด Running Up That Hill อะเชี่ย You and me เชี่ยเพลงขึ้นเลยเมื่อกี้ ถ้าใครดู Stranger Things น่าจะ get มุกอยู่นะเมื่อกี้ เชี่ยไม่มาลอยในมิตินี้เฉย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันของตามมากๆเลยเนี่ยทุบทีเดียวครึ่งหลอดแล้วอย่างนี้ บูลลี่บอยครับ
Lemon smash.
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน ผมดักมือนี้ผมทุบทางนี้ผมบอกเลยอืมโอ้โหเขาเรียกว่าดักเป็นตัววี กูมาแล้วมันจะได้อะไรไหมเนี่ยเหมือนจะจบเรื่องจบราวไปแล้วเพิ่งจะถึงเฮ้ยแล้วโอ้ทำอะไรตรงนั้นวะ ไอ้เชี่ยมันจะรอดได้เหรอวะตรงนั้นอะถามจริงโอ้โหตามสเต็ปเลยวะ กลางวินวอลกันป้อมกูจะหมดไฟ อุ้ยอาลิโอ้โหยิ้มเลยอย่างเงี้ย
ขาวๆเลยพี่น้อง
ของชอบ มาอยู่กับพี่สิจ๊ะ อืมในเรียมออฟเดตแต่ติ skin นี้มันสวยจริงๆนะเชี่ยอลังการเหลือเกินแต่นี่ก็ผิวจังเลยเฮ้ยฮัลโหลจะเก่งเหี้ยขนาดนั้นนะ พี่บ๊อบดิจิตอลเหรอ จะเกินไปแล้ว เชี่ยอาลีแดนได้สามที ทำให้กูเป็นไอ้โง่ได้สามคา อุ้ยโอะไปอีกแล้วว่ะตัวนี้มันเลือดเดือดเลือดพล่านเหลือเกินถ้าผม shake hand มันจังหวะนี้ ตายไปหนึ่ง เชี่ยแล้ว ulti จินมันโอ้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 อุ้ยวลาดิเมียร์มาแต่ กูโยนอะไรเนี่ยฮัลโหล เอาเชี่ยมันมือมันไกลอย่างวะผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าวะแต่ไอเนี่ยต้องมากับกูก่อนที่บราซิล เจอได้ที่บราซิลเอายิงไปดิ ก็ยิงไปดิ ไม่เจ็บไม่คันก็เจ็บอยู่แล้วจริงๆอ่ะป้งไปทีโอ้โหกว่าจะตาย โอ้แล้วมันแล้วมันจะเล่นต่อวะ อุ้ยรู้สวยมากกินป้งแล้วกด ignite แล้วแตกคาที่แล้วผมมี shake hand จับมาจังหวะนี้เซราฟีนได้มา อร่อยเลย triple kill มาลายมุดบอลหนีไปแล้ว คุ้มๆนี่ไม่คิดจะเล่นต่อได้ด้วยซ้ำเนี่ยไม่ค่อนข้างจะ overpower มากมอร์เดไคเซอร์ เลือดเมื่อกี้เหลือปิ่มๆเลยซ้ำ โอ้โอ้เชี่ยโดนชามกูกำลังจะ shake hand อย่างนี้ทุบโป้งเข้าไปเชี่ยแล้วมันแฟดออกระยะแล้ว frame ตกอย่างนี้ต้องเรียกเข้า Realm of Death ก่อน แก้ frame ตกนะครับ ที่นี่ก็ยิงกูไม่หยุดเลย โอ้โหหมดเวลาแล้วแต่ว่าโอ้ยเอ้ยผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วพี่โอ้ยยังแข็งอยู่ ยังโอ้ยเหี้ยถามจริง อึดจ้า แข็งโป๊กแข็งเป๊กบอกเลย คาซิลมอร์เดไคเซอร์ โอ้ยเชี่ย <laughs> ยากลำบากลำบนกูถึงเซรีเลยเจอช็อตนี้เข้าไปเอ้าอันนี้ยอบยุ่งไง เจอสะบัดบ๊อบไปที ulti มันน่าจะทำอะไรกับป้อมได้นี่หว่าลืมลืมลืมจีไปก่อน แต่ patch นี้ทีเล็กแม่งเก่งจริงนะ ไม่น่ารำคาญชิบเป่งเลย แล้วก็แรงด้วย เค้กนี่แม่งใครได้ก็คือได้เปรียบสัสๆอ่ะ น่าจะ โอ พี เอาเอาลงก่อนลงก่อน เน้นตัวประชิดดีกว่าวะ อยู่บนทีเฮกแล้วแบบว่ามันไม่ได้ลากไอ้บราซิล จังหวะนี้ใครมาก็ได้หมดอะบอกเลย โอ้ยมือไม่ถึงนิดเดียวต้องลากไอ้บราซิลก่อนนะเพื่อกันการโดนไค ไม่ป้องก็ไม่สนนะบอกเลยกูแลกสุดจริงยังกูออกตายอยู่แล้วไม่กลัว อุ้ยระยะโอ โครอจังหวะนี้ออกมาจากเนียอัปเดตเขายกไว้สามตัว คุ้มเลย ยังไง คุณอย่าเปรี้ยวให้มากผมมากายาโซะนะครับผมพร้อมถวายยาโอะ เข้าตายยาโอะ ให้พี่ได้โชว์หน่อยน้อง หุ้ยลมมาจังหวะนี้เข้าไปเลย ลมมาปานเกิดตามสเต็ปยาโอะจริงๆแล้วเขาจะรอดหรือไม่วินวอลหมดแต่ผมไม่บังให้ผมไล่อยู่ขอโทษ ไหนตัวไหนมันทำยาโซโอะกูถวายไปแล้ว บังสักทีอืมเคลินยังไง โอ้โหไม่รอดหรอก เฮีย เมมเลยก็ได้มั้งจังหวะเนี้ย เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง ไอ้เกวนเกวนมันไปไหนวะ ไม่ไหนของมันเนี่ย กลับบ้านเร็วมาให้พี่ทุบหัว shake hand ปลากระป๋องเกี่ยวอะไรปลาป๋องวะไม่รู้เอ้ยมอบไปเหรอ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนถวาย pentakill แล้วจบบ้านแบบหล่อๆเลยเอาดี คลิปนี้หล่อมาหรือเปล่า หลายช็อตหลายมุม ก็ จบไปแล้วครับสำหรับคลิปรีวิวสกิน OLD GOD Mordekaiser นะครับได้ pentakill ด้วยก็ค่อนข้างจะสุดหล่อเลยทีเดียวนะครับสุดโหดด้วยเป็นสกินนี้ค่อนข้างจะ perfect มากๆสำหรับ Mordekaiser จริง Mordekaiser ทำสกินอะไรมาก็ไม่เคยไม่สวยจากสกินนะครับสิบเต็มสิบตลอดสกินนี้ก็เอาไปสิบเต็มสิบเช่นกันก็ถ้าใครมีงบก็อย่าลืมซื้อนะครับลดราคาอาทิตย์แรกนะไปแล้วครับเจอกันสวัสดีครับ
The world has tried to forget my existence. Time to remind them why they fear.